สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP วันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผม เมื่อวานนี้ก็ มาแค่เด็ดมาแค่เลขเด่นนะ หน้าดาวโจนส์ VIP นะ มาแค่เด่นอย่างเดียวเลยนะ จอไม่มาเลย เมื่อวานนี้สามตัวบน ห้าเจ็ดศูนย์ สองตัวล่าง สองสาม เอ่อผมให้แปดกับเจ็ดเนาะฟันแปดนะ ฟันไม่ถูก ฟันแปดมาเจ็ดนะเจ็ดศูนย์ก็ไม่มี เข้าแค่เด่นอย่างเดียวเลย เหมือนฮานอยเลยเนาะ ฮานอยก็มาแค่เลขเด่นอย่างเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อครับผม หุ้นดาวโจนส์ VIP วันนี้เด่นก็จะเป็นแปดนะแปดกับเก้า แปดกับเก้านะครับก็จะมีแปดเจ็ด แปดสอง แปดสาม เก้าเจ็ดเก้าสองแล้วก็เก้าสาม ตัวกันนะครับก็จะมีแปดห้า เก้าห้าแปดสี่ แล้วก็แปดศูนย์ อ่ะวันนี้ก็ วันนี้ก็ยังจะฟันแปดอยู่นะ แปดอีกมา วันนี้ได้ได้ได้เด่นเจ็ดนะ ได้เด่นเจ็ดเด่นแปดแล้วก็เด่นเก้านะเจ็ดแปดเก้า เอาเจ็ดมาเป็นตัวเจาะ สิบห้าเดือนสิบสองหกเจ็ด ตัวนี้นะครับก็จะมีแปดเจ็ด แปดสอง แปดสาม แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม แปดเจ็ดแปดสองแปดสามเก้าเจ็ดนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสามตัวนะครับผม เป็นสามตัว สามตัวนะครับเน้นที่แปด แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดห้า แปดสองสาม แปดสองห้าแล้วก็แปดสามห้า ขอให้มีแปดมา ขอให้มีเลขแปดมา สำหรับแนวทางนะครับผมนะก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ